สวัสดีค่ะ ครูแอ๋วฟาร์มหอยเชอรี่สีทองขอนแก่นจ้า มื้อนี้ครูแอ๋วจะพามาเบิ่งระบบน้ำที่ครูแอ๋วได้ใช้ในบ่อหอยค่ะ เป็นน้ำบาดาล เราปั๊มขึ้นมาใส่ในถังไว้จ้ะ แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนปล่อยลงมาในบ่อหอยจ้ะ นี่ก็จะเป็นถังเก็บน้ำถัง 1,000 ลิตรจ้ะ ถังเก็บน้ำบาดาล ทีนี้เราก็ปล่อยจากวาล์วออกมาใส่บ่อหอยเลยค่ะ เปิดน้ำใส่บ่อหอยค่ะ เพื่อจะปรับอุณหภูมิ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนแรงค่ะ อากาศบ้านเราร้อนแรง ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อหอยบ่อยๆค่ะ เปิดน้ำให้เขาเพื่อเพิ่มออกซิเจนค่ะ ปรับอุณหภูมิในบ่อค่ะ ถ้าอากาศร้อนหลายจะเฮ็ดให้หอยน็อกน้ำได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเลี้ยงอยู่ในบ้านจ้ะ จะอีกหนึ่งก็จะเลี้ยงอยู่สวนอยู่ทุ่งนาค่ะ แต่อันนี้จะเป็นอยู่ในบ้านค่ะ มันจะเป็นบ่อผ้าใบจ้ะ บ่อผ้าใบก็คือดีตรงที่ว่าเราก็เก็บง่าย ทำความสะอาดง่ายค่ะ ค่ะ นี่อากาศเขาร้อนเราก็คอยเติมน้ำ เปลี่ยนน้ำให้เขานะคะ เพื่อจะให้อุณหภูมิในบ่อเย็นขึ้นจ้ะ ค่ะ เปลี่ยนน้ำเก่าออก เปลี่ยนน้ำใหม่ใส่ค่ะ ค่ะ แต่ละบ่อค่ะ เขาก็จะสดชื่นค่ะ บ่ร้อนค่ะ ถ้าบ่ได้เปลี่ยนน้ำเขาก็จะร้อน น้ำก็จะร้อนเด้อค่ะ ค่ะ แต่ละบ่อค่ะ เราก็เปิดน้ำใส่เพิ่มออกซิเจนให้เขาค่ะ ทำความสะอาดบ่อจั่งซี้ค่ะ ค่ะ แต่ละบ่อ แต่ละบ่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์จ้ะ พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทองค่ะ ที่ครูแอ๋วได้เลี้ยงไว้นะคะ ตอนนี้ตอนเช้าแล้วค่ะ ตอนกลางวันแล้วเขาก็จะลงไปอยู่ข้างล่างค่ะ เพื่อเขาจะไปเอาความเย็นที่อยู่ข้างล่างก้นบ่อค่ะ ค่ะ ค่ะ แต่ละบ่อก็เปิดน้ำใส่พร้อมกันค่ะ บ่ค่ะ อากาศคันจะเย็นนะคะ น้ำก็จะบ่ร้อน ถ้าเนาะน้ำร้อนหลายจะทำให้หอยน็อกน้ำได้นะคะ ค่ะ เราก็เปลี่ยนน้ำซุมื้อค่ะ หอยก็จะบ่ร้อนค่ะ อยู่สีชมพูนี่อากาศร้อนแรงค่ะ 40 องศาเลยค่ะ แต่ละมื้อยามมื้อเว็น ตั้งแต่คนก็อยู่ยาก ร้อนแรง หอยก็ต้องร้อนคือกันจ้ะ นี่ค่ะ ค่ะ เขาจะเกาะอยู่ข้างล่างค่ะ ตอนกลางคืนเขาก็ค่อยสิขึ้นมากินอาหารจ้ะ หอยเชอรี่สีทองจะขึ้นมากินอาหารตอนกลางคืนค่ะ สำหรับที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ตอนกลางคืนเขาขึ้นมาแล้วเราก็คอยเบิ่งเขาค่ะ นี่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนน้ำให้เขาบ่อยๆค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังครูอาจจะพามาชมอีกนะคะ